ก็จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่แล้วพระหลวงปู่ภูจะคล้ายบางขุนพรหมมากกว่า จากที่เจอบ่อยๆนะครับแต่ว่าพระแบบนี้ จะไม่ค่อยเห็น หลวงปู่ภูที่มีเนื้อสีอมน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะครับจะไม่ค่อยเห็นกันนะครับอันนี้เป็นแซยิด แต่ใช้แบบสุดเหวี่ยงนะครับ โดยมากพระแบบนี้ถ้าเกิดว่าใช้มาขนาดนี้เราจะเห็นร่องรอยแบบนี้ร่องรอยก็คือเกิดจากเลี่ยมโบราณนะครับเลี่ยมโบราณเป็นยังไง องค์นี้จะเป็นตัวอย่างที่ดี เลี่ยมโบราณจับขอบพอเลี่ยมเสร็จปุ๊บก็จะทิ้งรอยไว้ข้างๆนะครับแล้วก็ด้านหลัง เห็นไหมครับจะมีรูปหัวใจรูปใบโพธิ์รูปสี่เหลี่ยมหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าความเชื่อของคนก็คือถ้าพระสัมผัสตัวจะได้พุทธคุณอย่าง เต็มที่อย่างเต็มที่ดีกว่านะครับ พูดอย่างนั้น คราวนี้เราก็มาดูองค์นี้ว่า พระองค์นี้เนี่ย ทำไมถึง เนื้อจัดจัง ลองดู มีความนุ่มนวลมากๆนะครับ ความนุ่มนวลเป็นยังไงนะครับลองดูเทียบกันเอานี้แล้วกันนะครับอันนี้องค์หนึ่งนะครับ ที่เนื้อมันบางขุนพรหมเห็นไหมครับจะแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ เนื่องจากเดิมน่าจะเป็นผาที่ลงรักมานะครับก็ทำให้ผิวเนี่ย อาจจะถูกรักษาโดยรักหรือว่าจะโดน เป็น ปฏิกิริยานะครับทำให้เนื้อเนี่ย มันแข็งตึงนะครับก็จะเหมือนบางขุนพรหมเลยพระองค์นี้นะครับจะเหมือนบางขุนพรหมเลยนะครับ แต่เป็นหลวงปู่ภูนะองค์นี้นะครับลองดูองค์นี้ มันนุ่มนวลตาความนุ่มนวลตาเราเทียบกันอย่างนี้เลยเห็นเลย ขวาเนี่ยเห็นเลยนะครับว่าแกร่งอย่างชัดเจนแต่ซ้ายเนี่ยมันนุ่มดูนุ่มนวลตาดู ฉ่ำๆเหลืองๆนะครับแล้วก็ พระเนี่ยผิวจะไม่ค่อยตึง หลุดๆลุยๆนะครับแต่องค์นี้พระจะผิวตึง เหมือนพวกบางขุนพรหมกูเก่านะครับแล้วก็ออกขาว ถ้าเกิดว่าเซียนเขาเรียกเขาก็จะเรียกแบบเนี้ยว่าเนื้อกระดูก เนื้อกระดูกก็หมายถึงว่ามีความขาวแล้วก็มีความแกร่งนะครับ แล้วแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าเนื้อหนึบนุ่มนะครับ ถ้าเราย้ายมาดูวัดระฆังอีก ก็จะมีลักษณะความฉ่ำมี ลักษณะแบบเดียวกันแต่ว่าไม่ได้เหมือนกันนะครับถ้าเราดู มองนี้เราจะรู้เลยว่าซ้ายเนี่ยมันจะนุ่มกว่าอีก นะครับจะลึกกว่าเนื้อมันจะลึกกว่า เปรียบเทียบให้ดูนะครับอันนี้ซ้ายวัดระฆังนะครับขวาหลวงปู่ภูนะครับ เราว่าอย่างเงี้ยมันดีแล้วนะครับเนื้อจัดแล้วแต่พอเรามาเจอเปรียบเทียบกันแบบนี้เราจะเห็นเลยว่า วัดระฆังเนี่ยเขาลึกกว่าเยอะเลยนะครับ ยิ่งเปรียบเทียบหลังนะครับให้ดูหลัง อันนี้คือเรียงตามอายุนะครับวัดระฆังก็เก่าสุดนะครับหลวงปู่ภูก็รองลงมาแล้วก็อาจจะเป็นซีรีส์ของหลวงปู่ภูอีกแบบหนึ่งนะครับจะให้ดูแบบนี้ อันนี้เป็น ด้านหลังหลวงปู่ภูนะครับ แต่องค์นี้สิ่งที่น่ารักเลยก็คือพวกคราบขาวๆแบบนี้ เราจะไม่ค่อยเจอในหลวงปู่ภูสักเท่าไหร่นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเจอในวัดระฆังคราบแห้งๆแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ภูที่เราจะเจอกันปกติซะบ่อยแบบนี้นะครับหลังเรียบๆตึงๆนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็น วัดระฆัง จะเห็นได้ว่าวัดระฆังเขา มันอายุแบบ มากกว่าพอสมควรนะครับเนื้อหามวลสารเขาจะเยอะกว่าแล้วก็ สีปูนโดยมากเขาจะไม่ขาวจัวเขาจะออกเป็น อมครีมครีมนะครับ อมครีมครีมอาจจะเป็นเดิมก็คือขาวแหละแต่ว่าผ่านการใช้นะครับโดนเหงื่อโดนใครโดนคราบอะไรต่างๆนะครับ แต่พระองค์นี้ก็จะเป็นพระอีกแบบหนึ่งซึ่งเราก็จะเจอได้ในวัดระฆังแต่วัดระฆังก็อาจจะ เก่าลึกกว่านี้แล้วก็มวลสารเนี่ยของวัดระฆังก็จะมีมวลสารหลักๆอยู่หลายตัวซึ่งโดยมากก็จะเจอแทบทุกองค์นะครับแต่ก็หลวงปู่ภูก็จะละเอียดกว่านะครับแล้วก็ สิ่งที่ เราจะพิจารณาได้ก็คือการตัดของพระนะครับ การตัดของพระหลวงปู่ภู องค์นี้ดีกว่าองค์นี้แล้วกันนะครับจะให้ดูว่า แม่พิมพ์ของหลวงปู่ภูเนี่ย เวลาที่เขากดลงไปนะครับเวลาเขากดแม่พิมพ์นะครับลงไปคว่ำแบบนี้ แบบนี้แล้วกัน หลวงปู่ภูเนี่ยเวลาเขากดแม่พิมพ์แม่พิมพ์ก็คือสิ่งที่จมลงไปในดินถูกไหมครับ ฝั่งนี้ก็จะจมลงไปฝั่งนี้ก็จะลอยขึ้นมานะครับ แม่พิมพ์เนี่ยเขาจะลึกแค่ครึ่งเดียว จะเห็นได้ว่าหลวงปู่ภูเนี่ยถ้าเกิดบางคนก็จะเรียกว่ามีตัดแบบสองขอบนะครับก็คือพระเนี่ย เราจะเห็นขอบนี้นะครับจุดที่ตัดจริงๆแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสิ่งที่เป็นกดไปในแม่พิมพ์นะครับการทำแม่พิมพ์แบบนี้น่าจะเป็นวิวัฒนาการนะครับหลังจากสมเด็จโตขึ้นมานะครับซึ่ง ผมว่าน่าจะสร้างพระง่ายกว่านะครับลองดูนะครับสิ่งนี้ บริเวณเนี้ยซ้ายมือลงไปเนี่ยจะเป็นสิ่งที่จมลงไปในแม่พิมพ์ สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ลอยเกินแม่พิมพ์ขึ้นมานะครับเขาก็จะปั้นขึ้นมานะครับหมาดๆแล้วก็ กดลงไปในแม่พิมพ์นะครับบางทีก็จะย้ำหลังอาจจะมีรอยนิ้วมือบ้างนะครับแล้วก็ เวลาที่ลงไปในแม่พิมพ์เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นขอบบังคับในตัวเพราะฉะนั้นหลวงปู่ภูโดยมากขอบจะสวยหมด จะสี่เหลี่ยมเสมอกันหมดถ้าไม่โดนฝนมานะครับ ในขณะที่บางขุนพรหมอาจจะมีตัดโยตัดชิดนะครับ แต่ว่าหลวงปู่ภูเนี่ย ด้วยการที่เขามีการบังคับแม่พิมพ์ไปในแม่พิมพ์เลยแบบนี้ขอบเนี่ยเขาจะบังคับสี่ฝั่งเพราะฉะนั้นเวลาเราส่องเราจะเห็น เลยว่าขอบจะเป็นสองชั้นนะครับ ส่วนที่ตัดจริงๆจะเป็นส่วนด้านบน นะครับจะเห็นรอยปิ้นนะครับแล้วก็ เห็นไหมครับด้านล่างจะไม่มีรอยตัดเลยจะเป็นสิ่งที่ เหมือนกับเรากดลงไปในแม่พิมพ์ยังไงอย่างนั้นนะครับแต่ว่าด้านบนเนี่ยจะเป็นรอยตัด เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นสิ่งที่เขาบอกว่าแบบนี้คือการตัดครึ่งเดียว นะครับประมาณครึ่งหนึ่งนะครับแม่พิมพ์นะครับ พอหลวงปู่ภูหลังจากแม่พิมพ์แบบนี้แล้วก็จะไปพัฒนาเป็น พวกซีรีส์แขนกลมแขนหักศอกนะครับก็จะเห็นได้เลยว่าพระเนี่ยจะบางลงไปอีก ถูกไหมครับเนี่ยบางลงไปอีกเพราะว่าเขาพัฒนาไปได้ ค่อนข้างจะดีแล้วก็พระที่เป็นพิมพ์แสยิดนะครับพิมพ์แขนกลมแขนหักศอก8ชั้นเนี่ย พระจะคมจัดเลยพระจะคมมากๆคมกริบเลยนะครับแล้วก็พระจะบางลงก็น่าจะเป็นการพัฒนาของการทำพระนะครับในยุคนั้นนะครับในขณะที่ วัดเกศไชโยอย่างเช่นพิมพ์7ชั้นนิยมนะครับ เราจะเห็นขอบว่าสิ่งที่จมลงไปในองค์ในแม่พิมพ์ก็คือแค่นี้นะครับ จะเล็กกว่าถ้าเทียบกันนะครับแล้วก็ ทำไมหลวงปู่ภูถึงทำแบบนั้นเพราะว่าการที่น่าจะเกิดจากการสร้างพระในจำนวนที่เยอะแล้วก็ การเสียหายน้อยนะครับก็การตัดขอบเล็กๆยังไงก็ย่อมจะง่ายกว่านะครับถ้าพระอยู่ในเกณฑ์หมาดๆหรือว่าค่อนข้างจะแห้งแล้วนะครับจะไม่ทำให้สูญเสียพระแต่วัดเกศไชโยโดยมากแล้วเขาก็จะฝนขอบ เราก็เลยรู้ได้เลยว่าพระวัดเกศไชโยเนี่ยเก่ากว่าหลวงปู่ภูแน่นอนเพราะว่าวิวัฒนาการของการสร้างพระนะครับแต่ถ้าเป็น บางขุนพรหม เขาก็จะ วัดระฆังบางขุนพรหมเนี่ย เขาก็จะตัดยาวเลยนะครับ แม่พิมพ์เขาจะตื้นมากๆนะครับแล้วก็ตัดยาวเลยทีเดียวเลย ก็จะเป็นลักษณะเดียวกับวัดเกศไชโย ถ้าเราดูวัดเกศไชโยก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับอันนี้คือส่วนที่ เป็นหลุมลงไปในองค์พระนะครับเป็นแม่พิมพ์นะครับสูงแค่นี้นะครับแล้วก็ บริเวณปีกก็คือส่วนที่เกินนอกแม่พิมพ์ออกมานะครับพอเกินเสร็จปุ๊บเนี่ยวัดเกศไชโยเขาจะไม่ตัดชิดเหมือนอย่างวัดระฆังบางขุนพรหมเขาก็จะทิ้งเนื้อไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ลักษณะของ จะเป็นอะไรที่ขัดนะครับ ในสมัยนี้ถ้าเรามองภาพก็เป็นกระดาษทรายนะครับแต่สมัยก่อนอาจจะเป็นอย่างอื่นนะครับขัดลบรอยนะครับจะเห็นได้นะครับเนี่ย ทุกองค์แทบจะมีหมดนะครับขัดลบรอยนะครับ ในขณะที่หลวงปู่ภูเนี่ย ขอบเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ จะเห็นได้เลยนะครับว่าฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นมีรอยตัดแบบชัดเจนแต่ฝั่งขวาเนี่ยจะเรียบตึงนะครับก็เป็นลักษณะการตัดแบบ ที่เรียกว่าสองขอบนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรเราหงายข้างดูเราก็อาจจะพอจินตนาการได้ว่ามันเป็นพระแบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัดเกศไชโยซึ่งอาจจะเป็นยุคที่ การแกะแม่พิมพ์เริ่มจะพัฒนามาจากเจ็ดชั้นนิยมนะครับซึ่งเป็นพระยุคต้นนะครับ เราจะเห็นได้ว่าแม่พิมพ์ก็จะลึกขึ้นแต่ก็ยังไม่ลึกเท่าหลวงปู่ภู นะครับเพราะหลวงปู่ภูเนี่ยจะกินมาเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ลักษณะการตัดแบบนี้ก็จะเจอใน เจดีย์เล็กบางขุนพรหมเจดีย์เล็กเหมือนกันตัดแบบ สองขอบแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราตัดชิดๆเนี่ย ก็จะเห็นเป็นสองขอบเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นสองขอบที่ ไม่เท่ากันไม่ symmetry กันนะครับฝั่งซ้ายจะลึกกว่านะครับ คาดว่าการตัดแบบหลวงปู่ภูน่าจะตัดตอนที่หมาดๆมากกว่าอย่างวัดเกศโยอาจจะปล่อยให้แห้งแล้วก็ มันไม่สามารถจะตัดแบบนั้นได้ก็เลยใช้การฝนแทนเพราะว่าพระเนี่ยน่าจะแข็งแล้วนะครับ น่าจะแข็งเร็วกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือวัดเกศนะครับ อันนี้ก็จะเป็น6ชั้นอกตันอันนี้เราก็มาเรียนรู้วิธีการทำก่อนนะครับจะเห็นได้เลยว่าแม่พิมพ์เนี่ยตื้นมากๆนะครับแกะแม่พิมพ์ลงไปแค่ ความสูงของแม่พิมพ์ก็แค่นี้เองนะครับเท่าซุ้มนะครับ เนี่ยเท่าขอบแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นปูภูจะเห็นได้เลยว่ามันกินมามากกว่าครึ่งนะครับอันนี้ก็ประมาณสัก1 ใน 5นะครับ1 ใน 5ขององค์พระความหนานะครับขอบนะครับ ต่อไปเราก็มาดูองค์พระกัน อันนี้ก็เป็น สิ่งที่ เราเรียนรู้นะครับว่า เนื้อหากับวิธีการสร้างนะครับเราเรียนรู้วิธีการสร้างแล้วก็มาดูเนื้อหาต่อ พระองค์นี้เนื้อหาดีนะครับก็ จะไม่ค่อยเจอแบบนี้นะครับเนื้อที่ดำๆเข้มๆน่าจะเกิดจากการผ่านการใช้มาแบบ สมบุกสมบันใช้ได้แต่ว่าการใช้สมบุกสมบันของเขา ไม่ทำให้องค์พระสึกสักเท่าไหร่นะครับแม่พิมพ์ยังจะชัดเจนอยู่เลยนะครับ อาจจะเป็นลักษณะการห้อยเปิดแต่ว่าซุ้มเนี่ยไม่ได้ชนไม่ได้ชิดองค์พระนะครับอาจจะมีขอบแต่ว่าเหงื่อเข้าได้นะครับก็เลยทำให้ ยิ่งในแบบนี้เราจะเห็นเลยว่า นอกซุ้มนะครับกับในซุ้มสีต่างกันนะครับพระองค์นี้น่าจะเลี่ยมลักษณะที่เป็นตามซุ้มนะครับกรอบเนี่ยจะตามซุ้มเพราะฉะนั้นเนี่ย ฝั่งที่เป็นองค์พระนะครับก็จะ สีเนี่ย จะเป็นสีที่เข้มกว่าขอบนอกนะครับขอบนอกก็เหมือนกับผิวที่ แห้งนะครับ เราเห็นได้นะครับ ว่าผิวจะต่างกันอย่างชัดเจนนะครับอันนี้ก็คือลักษณะการเลี่ยมโบราณอันนี้ก็คือการจับผิดแบบง่ายๆนะครับถ้าเกิดเป็น พระใหม่ๆที่เขาไปเลี่ยมเนี่ย สีมันก็จะเสมอๆกันนะครับแล้วก็ อาจจะไม่ได้ มีความธรรมชาติแบบนี้นะครับอันนี้ก็ยังเห็นเลยว่าเป็น คราบขี้เหงื่อขี้ไคลนะครับคราบตะกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราจะไม่ค่อยเจอในหลวงปู่ภูบ่อยๆนะครับเป็นการหดตัวของมวลสารแบบนี้นะครับ โดยมากพระหลวงปู่ภูก็จะตึงๆกว่านี้นะครับแล้วก็ ผมว่าการสร้างแต่ละครั้งนะมันก็ ไม่สามารถจะทำให้ได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นการสร้างในแต่ละวาระแต่ละโอกาสนะครับ แต่วันนี้ก็จะค่อนข้างที่จะ เนื้อนี่แบบว่า สุดยอดนะครับผม มวลสารหลวงปู่ภูก็จะเล็กๆแบบนี้นะครับก็จะคล้ายๆมีสิ่งที่คล้ายๆเรียกว่าก้านธูปแต่มันจะสั้นๆนะครับเล็กๆแบบนี้ ถ้าเป็นบางขุนพรหมก็จะใหญ่ๆกว่านี้แล้วก็จะยาวกว่านี้นะครับ เรื่องเนื้อหาไม่ต้องพูดถึงถือว่าสุดยอดได้เลยนะครับองค์นี้ อมเหลืองๆแบบนี้เราจะไม่ค่อยเจอนะครับ องค์นี้ก็ไม่ได้แก่มวลสารมากมายนะครับแต่ว่าก็พอเห็นรอยอยู่นะครับเพราะว่าอาจจะเป็น ผิวหน้าเปิดนะครับแล้วก็จะทำให้เห็นจุดต่างๆนะครับของมวลสารนี้ก็เป็นมวลสารเล็กๆที่อยู่ตามเนื้อนะครับ ก็มีความคล้ายนะครับกับบางขุนพรหมจุดนี้ก็มีความคล้ายจุดที่เป็นแดงๆแบบนี้ เราก็จะพบเห็นในบางขุนพรหมอยู่บ้างนะครับแบบนี้ นี่เป็นด้านหลังนะครับมีรอยปริอันนี้น่าจะเกิดจากการ เลี่ยมใช้นะครับแล้วก็ จะ โดนดึงนะครับดึงขอบอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าหดตัวนะครับก็เลยเกิดเป็น แบบนี้ขึ้นมานะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับ ตรงนี้เป็นหลวงปู่ภู พิมพ์5ชั้นนะครับแล้วก็ อยู่ในซีรีส์แขนกลมแล้วกันนะครับเราเรียกว่าอยู่ในซีรีส์แขนกลมแต่พระเนี่ยที่เอามาให้ดูกันก็คือเป็นพระที่ เนื้อจัดมากๆนะครับแล้วก็เป็นพระที่น่าศึกษานะครับ การแกะแม่พิมพ์ของเขาของหลวงปู่ภูเนี่ย ก็มีความ คล้ายคลึงนะครับกับการแกะพระของสมเด็จโตนะครับสังเกตได้เลยว่าวงแขนสองฝั่งจะไม่เท่ากันนะครับเหมือนลักษณะขององค์พระเนี่ย มีอาการโยเอียงนะครับ ไปในทางอีกทางหนึ่งนะครับคนละฝั่งนะครับแล้วก็ขาเนี่ยไม่ได้เรียบเป็นเส้นนะครับเนื่องจากความตั้งใจของช่างน่าจะตั้งใจแกะให้เป็นลักษณะของสามมิตินะครับการมองแบบสามมิติก็คือ เห็นทั้งความตื้นความลึกนะครับ ก็แต่ว่าพระหลวงปู่ภูก็ไม่ได้พิมพ์คมลึกขนาดบางขุนพรหมนะครับบางขุนพรหมเนี่ยจะลึกกว่าเยอะเลยแล้วก็มีความคมกว่านะครับ ก็จะเกิดจาก ช่างที่แกะนะครับก็คนละเป็นช่างคนละช่างกันนะครับแต่ว่าหลวงปู่ภูเนี่ย ประวัติชัดเจนนะครับว่าท่านทันสมเด็จพระพุทธาจารย์โตแน่นอนแล้วก็ หลวงปู่ภูเป็นผู้ที่ สานต่อการสร้างนะครับหลวงพ่อโตนะครับวัดอินทร์นะครับซึ่ง สมเด็จพุทธาจารย์โตเนี่ยท่านสร้างไว้ตั้งแต่ประมาณยุครัชกาลที่4นะครับ2410นะครับ แล้วก็ ท่านมาเสียก่อนนะครับก่อนที่หลวงพ่อโตจะเสร็จ แล้วก็หลวงปู่ภูก็เป็นลูกท่านเป็นลูกศิษย์นะครับก็จัดการสานต่อนะครับจนสำเร็จเรียบร้อยนะครับทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะครับที่วัดอินทร์นะครับ นี่ก็จะเป็นพระของหลวงปู่ภูนะครับที่สร้างนะครับก็ ผมว่าหลวงปู่ภูยังไงก็ต้องอยู่ในยุคที่หลวงสมเด็จโตท่านสร้างพระนะครับแล้วก็ ท่านจะต้องได้สูตรมวลสารนะครับแล้วก็ได้วิธีการสร้างนะครับเพราะฉะนั้นพระหลวงปู่ภูเนี่ยมีหลายแบบ น่าจะเกิดจากการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับการสร้างที่ง่ายขึ้นแล้วก็ ทำให้องค์พระสวยงามขึ้นนะครับ ในวาระสุดท้ายก็น่าจะเป็นพิมพ์แสยิตนะครับในชุดนั้นนะครับก็คือเป็นวาระสุดท้ายของท่านนะครับ ถือว่าเป็นพระที่ สร้างได้ดีมากเพราะพระเนี่ยมีความบางแล้วก็มีความคมมากๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่สุดยอดของการสร้างพระของท่านในยุคนั้นนะครับ ด้านปลายชีวิตของท่านนะครับอันนี้ก็เป็นด้านข้าง อย่างพระองค์นี้ถ้าเกิดว่าพิมพ์เราลองคิดง่ายๆถ้าพิมพ์หายนะครับ พิมพ์หายไปเนื้อจัดแบบนี้ ใครก็ต้องคิดว่าเป็นวัดระฆังแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มองด้านหน้าเรามองด้านข้างนะครับเราจะเห็นรอยตัดเราก็จะรู้ว่าแบบนี้เป็นหลวงปู่ภูนะครับอย่าให้ใครหลอกเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นพระเนี่ยมีหลายแบบถ้าเราไม่เห็นพิมพ์แล้วก็ จะต้องยิ่งพิจารณาให้ดียิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับจะให้เห็นเนื้อหาว่า หลวงปู่ภูแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยๆนะครับพระแบบนี้ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราศรัทธานะครับสมเด็จโตนะครับยังไงเนี่ยห้อยหลวงปู่ภูก็ ผมคิดว่าก็ไม่ต่างนะครับเพราะว่าหลวงปู่ภูท่านเป็นลูกศิษย์แล้วก็วิธีการสร้างนะครับตลอดจนผงต้นแบบนะครับก็ต้องมีของสมเด็จโตแน่นอนนะครับผม พระหลวงปู่ภูยังกลับถูกกว่าพระรุ่นหลังๆนะครับอย่างเช่นพระใหม่ๆไม่กี่ปีที่เป็นพิมพ์สมเด็จนะครับ ยังถูกกว่านะครับถ้าเทียบกันตามราคานะครับเพราะว่า แต่ว่าพระของหลวงปู่ภูเนี่ยเนื้อจะจัดแบบนี้เป็นพระที่น่าห้อยใช้แล้วก็น่าศึกษานะครับยิ่งส่องยิ่งมัน เราสามารถเรียนรู้อายุพระได้นะครับ พระน่าจะสร้างอยู่ในช่วงประมาณสัก 2,400 กลางๆนะครับ 40-50 แถวนั้นนะครับ ก่อนที่จะสร้างแซยิดนะครับ นี่ก็จะให้ดูนะครับเส้นซุ้มก็มีความคมนะครับแล้วก็ มีการหดตัวนะครับเราจะเห็นถึงความหดตัวนะครับความหดตัวคือมันล้มลงมาข้างหน้านะครับพอจะเห็นอยู่นะครับอาจจะเกิดจากการตอนดึงแม่พิมพ์ขึ้นนะครับแล้วมันเกิดการยึดตัวได้เป็นไปได้นะครับ แสดงให้เห็นถึงว่าตอนที่เขาดึงขึ้นเนี่ยพระยังไม่ได้แห้งสนิทนะครับก็ มีรอยมันๆแล้วก็เกิดการยึดนะครับ เกิดการยึดตัวของด้านในซุ้มนะครับกับซุ้มนะครับ ก็ วันนี้ก็น่าจะพอมี ไอเดียบ้างนะครับในการ ที่เราจะศึกษาพระของเนื้อผงนะครับเนื้อผงยุคเก่านะครับอันนี้ก็เป็นหลวงปู่ภูที่มาให้ดูกันในวันนี้นะครับ ลองดูวันนาของพระนะครับสวยแบบ คนชอบส่องพระคนชอบดูพระเก่าๆผมว่าแบบเนี้ยใช่เลยนะครับ อันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งนะครับ พระเนื้อผงยอดนิยมนะครับ ที่ได้รับความนิยมตลอดกาลนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พระที่แพงที่สุด แต่ก็เป็นพระที่น่าศึกษามากที่สุด อีกหนึ่งท่านนะครับหลวงปู่ภู ก็วันนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับ ผมยังไงก็ลองหาพระองค์จริงดูด้วยนะครับ การที่เราเปิดกล่องของพระเนี่ยแบบนี้เนี่ยก็คืออยากให้เกิดไอเดียนะครับ แล้วก็ แนะนำนะครับ จุดที่เราพอจะ ศึกษาได้นะครับ ความเหมือนและความต่างนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องหาองค์จริงดูด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสก็หาพระ มาส่องแล้วก็ลองดูตามว่ามันเป็นอย่างนั้นไหมนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ ก็มี องค์อื่นๆนะครับ หรือภาพรูปแบบอื่นนะครับ search ได้นะครับใน Facebook นะครับ ก็แฮชแท็กนะครับ เปิดกล่องส่องพระนะครับ หรือว่าเข้ามาที่เพจอ้วนรังสิตท่าพระจันทร์ .net นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามครับผม ขอบคุณมากครับ